ทุกคน PiXXiE มีเพลงใหม่แล้ว PiXXiE ลงไปแล้ว 8 ชั่วโมง ยอดวิว 90,000 แล้ว โอ้ยมึงมันคืออีนี่ปะเฮ้ยแล้วคือ character คือใช่มาก เกินไปไหม ผมแดงเกินไปไหม เออ แกดีมาก ตืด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  มันจะน่าจะติดหูในอีกไม่นาน
เดี๋ยวมันจะเกินไป
สวัสดีค่ะ cupidsj นะคะ ทุกคน PiXXiE มีเพลงใหม่แล้ว คลิปนี้นะคะคิวปิกจะมา react ของวง PiXXiE ก็คือเพลงใหม่ที่เลยเพิ่งลงแล้วก็ตอนแรกจะดูแหละ แล้วก็แบบเอ้ยเก็บมาทำ reaction ดีกว่า มา ตอนนี้ก็ลงไปแล้ว 8 ชั่วโมงนะคะ ยอดวิว 90,000 แล้ว มา เริ่มเลย 3 2 1 เออ ยังไม่ได้ดูตัวอย่างเลยอะเดี๋ยวเขามีตัวอย่างหรือเปล่า สวยมาก โอ้ย พิมพ์มาสวยเนาะ อิงโกะก็สวย โอ้ย มาเบล โอ้ยมึงมันคืออีนี่ปะ มันคืออีนี่ปะ เขาเรียกอะไรนะ เอ้ยทำไมฉันนึกชื่อไม่ออก ชอบการแต่งหน้ามากเลยอะสีสวยจัง เผาผักโกเออฉันนึกออกแล้ว เฮ้ยแล้วคือ character คือใช่มาก เท่มาก เออ อุ้ยฉันชอบเพลง ชุดสวยจังโอ้ยสวยมากเลยมาเบ้ เกินไปไหม ผมแดงเกินไปไหม แล้วหมดเลยอ่ะ เออ แกดีมาก ดีมาก เท่มากเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมาแบบคอนเซ็ปต์เพราะอะ แต่มันก็ feel เนาะแบบ เพลง ทำไมเขาทำเพลงดีจัง ฉันชอบแบบว่าชุดหนังมาก แกผมแดงดีมากเลยอ่ะ นิโกน่ารักมากเลยน่ารักแบบ so cute คือจะแต่งเท่แบบสุดๆก็อุ๊ย แกฉันชอบคือฉากยิงอ่ะมัน ฉันชอบตั้งแต่เพลงแรกแล้วว่าที่มันเด็ดอ่ะ แล้วฝั่งมีการใช้ฉากยิงอีกแล้วว่า โอ้ยชุดแดง กรีดมาก เปรี้ยวมาก เออ แกน่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมคือมีความเซ็กซี่ความเท่ความน่ารักคือมาหมด นำแดงสุดมาก แกฉันชอบผมสีแดงมาก เออ ที่จริงมันก็แบบคอนเซ็ปต์เขาวักอยู่นะ แกฉันชอบความสีมากก็คือแบบว่ามองเสร็จแล้วคือ character มันใช่ด้วย เท่ไม่ไหว แก จบแล้ว ความรู้สึกแบบล้นเปลือมากก็คือหลังจากที่ดู MV เสร็จแล้วนะคะแบบว่ากรี๊ดมากคือแบบว่าการเปิดตัวมาด้วย3สีใช่ปะแล้วคือแบบว่า character กับสีที่เล่นน่ะมันก็จะแบบอีเตอร์เอกับ พอพักโกใช่ปะแล้วคือ character มันก็คือแบบตามนั้นเลยแล้วก็เพลงดีมาก MV ก็สวยอะท่าเต้นดีมากท่าหลังๆอะ ดีมากอ๋อแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ชอบอะที่มันเป็น
คนที่ฉันจะชอบ แค่เป็นคนที่ใช่ ที่เธอทำก็ดีแค่ซื้อความรักไม่ได้ คนจะใช่ก็ใช่
อันนั้นดีมากเลยอะรู้สึกว่าจังหวะเพลงแล้วก็จังหวะ MV กับจังหวะท่าชอบมากเลยเป็นคนแบบถูกจริตท่อนนั้นมาก MV ก็คือเลิศท่าเต้นก็คือดีสี MV ดีชอบผมแดงชอบชุดชอบความแบบดำแดงเมื่อกี้ก็คือไม่ได้โฟกัสเพลงขนาดนั้นฟังผ่านๆเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าตื้อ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  มันก็แบบได้อยู่นะมันจะน่าจะติดหูในอีกไม่นานคือแบบเรารู้สึกว่า PiXXiE คือจะใช้คำว่าพัฒนาไหมก็คือพัฒนานั่นแหละแต่แบบเรารู้สึกว่าเขาทำมาตรฐานสูงมากตั้งแต่เพลงเด็ดใช่ปะแล้วก็มามูเตลูแล้วก็ มันคือมาตรฐานสูงแล้วก็ค่อยไป soft เพลง ที่อยู่ริมทะเลอ่ะอันนั้นชอบมากฟังแบบเป็นสิบสิบรอบเอาจริง PiXXiE เป็นวงที่ฟังบ่อยมากในแบบ T-pop อะไรเงี้ยซึ่งเพลงของ PiXXiE เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆจะไม่รู้สึกว่าแบบ เพลงมันไม่ได้หนักมากอะ get feel ปะมันจะไม่ได้อารมณ์แบบ หนักหน่วง มันคือทำให้เราฟังได้แบบหลายๆรอบ คงต้องแบบฟังแบบวนแบบตั้งใจฟังเพลงจริงๆ เพราะว่าถ้าดู MV ไปกับเพลงก็คือไม่ได้สนใจ เหมือนฟังเพลงมันผ่านเพราะ MV สวยมาก โอ้ยแล้วคือแบบมาเบลพิมพ์มาอิงโกะคือแบบน่ารักมาก ซึ่งน่ารักตลอด ขนาดฉันดูคลิปใน TikTok แบบสั้นๆ ฉันยังแบบ โอ้ยคลิปไม่จบสักทีงงมาก โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย